1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่บล็อกเชนเขาจะเข้ามา disrupt วงการโซเชียลมีเดียนะครับเราสามารถขายเพจเราที่มีผู้ติดตามแสนคนนั้นน่ะเป็น NFT เพราะทุกๆธุรกรรมที่เกิดขึ้นบนนี้ครับไม่ว่าเราจะกดไลค์ กด mirror หรือคล้ายๆ retweet กดคอมเมนต์อะไรก็ตามแต่ทุกๆธุรกรรมอ่ะ มันจะถูกฝัง อยู่บนบล็อกเชนเป็น NFT มากันที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับเรื่องของ Web3 Social Media นะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์ในปีหน้าถ้าเราจำกันได้เนี่ย 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการบล็อกเชนเข้ามา disrupt อะไรครับ เข้ามา disrupt วงการการเงินนะพวก DeFi ต่างๆใช่ไหม
อืม
Decentralized Finance เนี่ยอันนี้แบบแบงก์สถาบันการเงินเนี่ยต้องปรับตัวเลย DeFi มาเราเอาตัวรอดยังไงแต่ใน wave ถัดไปเนี่ย 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่บล็อกเชนเขาจะเข้ามา disrupt วงการโซเชียลมีเดียนะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับมีแถม airdrop ตอนท้ายด้วยนะเอาเรามาเข้าใจคอนเซปต์ของ Web3 สั้นๆง่ายๆก่อนนะครับ Web3 คืออะไรนะครับเพราะเราจั่วหัวมาเว็บ3เนี่ยมือใหม่บางคนอาจจะงงถ้าจะเข้าใจเว็บ3เนี่ยอ่ะง่ายๆเราจะต้องย้อนมันแต่เว็บ1นะครับเว็บ1ให้เข้าใจง่ายๆเลยคือเริ่มตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเกิดเนี่ยเราก็คือเป็นหน้าเว็บ1ครับให้นึกภาพเป็นหน้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ธรรมดาธรรมดานะครับที่เราเข้าไปอ่านได้อย่างเดียวนะครับเข้าเว็บไซต์นู้นอ่ะไปกดอ่าน จบแล้วแล้วก็ไปเว็บไซต์ใหม่กดอ่านนะครับเราไม่สามารถ interact อะไรกับมันได้นะครับอันนี้คือเว็บ 1.0 ถัดมานะครับโลกของเราก็วิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราเข้าสู่โลกเว็บ 2.0 นะครับก็คือโลกที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้นะครับเห็นภาพง่ายๆพวก Facebook YouTube นะครับคือนอกจากที่เราจะอ่านได้แล้วเนี่ยเราสามารถ interact ตอบกลับพิมพ์ข้อความอะไรกับคนใน ecosystem นั้นได้ด้วยถามว่าดีไหมเนี่ยการที่ Facebook กับ YouTube เข้ามาเนี่ยดีนะครับมันทำให้ productivity เนี่ยเกิดได้ ดีมากขึ้น GDP เติบโตได้เร็วมากขึ้นการสื่อสาร seamless มากขึ้นแต่ต้องถามว่าใครได้ประโยชน์จากการมาของเว็บ 2.0 คนที่ได้ประโยชน์จากการมาของเว็บ 2.0 เนี่ยมันกระจุกอยู่ที่ตัวกลางนะครับอย่างเราใช้
อืม
Facebook เนี่ยเรามองว่าเราคือลูกค้าของเขาใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเขาเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปขายให้กับ บริษัทใหญ่ๆนะครับเราคือสินค้าของเขาในการที่เราไปใช้ Facebook หรือ YouTube เนี่ยเราเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมกว่าจะหาฐานแฟนคลับฐานลูกค้าได้เยอะแล้วมาดู stream เราเนี่ยเขากด subscription premium แบบจ่ายเงินได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่เนี่ยโดนหักไปเลย 30% เข้า YouTube เลยหรือค่าโฆษณาโดนหัก 50% อันนี้คือคนที่ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ในโลกเว็บ 2 เนี่ยมันคือตัวกลาง นะครับเราเลยเกิดแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมานะครับแพลตฟอร์มนี้เราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มของโลกเว็บ 3 นิยามของมันเนี่ยมันจะคือ read and write นะครับแล้วก็ own คือเราสามารถอ่าน interact อะไรกับมันแล้วก็เป็นเจ้าของมีความ decentralized สามารถ monetize ในตัวของแพลตฟอร์มนั้นได้จริงๆเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยจะเล่าให้ฟังทุกวันนี้เนี่ยไอ้พวกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับมันก็เริ่มมี แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในหน้าตาของเว็บ 3.0 มาบ้างแล้วนะครับตัวที่ดังๆหน่อยเนี่ยอย่างเช่นตัว Lens Protocol มีตัวที่ชื่อว่า Farcaster นะครับมีตัวที่ชื่อว่า Deso นะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ทีละตัว ตัวแรกก่อน ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะฮอตฮิตช่วงนี้นะครับคนไทยก็น่าจะรู้จักกันเยอะที่สุดแล้วล่ะคือตัวของ Lens Protocol นะครับตอนนี้เนี่ยผู้ใช้ทั้งหมดของเขาเนี่ยประมาณแสนคนบวกๆนะครับน่าจะแสนต้นๆ monthly active user เนี่ยประมาณเดือนละเกือบๆ 40,000 ความน่าสนใจของ Lens คืออะไร เอาผู้ก่อตั้งก่อนนะครับผู้ก่อตั้งของ Lens เนี่ยเขาชื่อว่าคุณ Steny นะครับเขาเป็นผู้ก่อตั้งคนเดียวกับ Aave DeFi OG ที่เราใช้กันอยู่นะครับตัว Lending Protocol นะครับก็เรียกว่ามีความรู้ความสามารถพอสมควรนะครับแล้วเขาก็มาก่อตั้งในตัวของ Lens ต่อนะครับก็ back เนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรแล้วกันในเชิงทีม Dev ถัดมานะครับตัว Ecosystem ของตัว Lens Protocol นะครับเรียกได้ว่าก๊อปแบบมาจากโลกของ Web2 เลยนะ โลก Web2 เรามีอะไรครับ เรามี Facebook ใช่ไหมสิ่งที่คล้ายๆกันในตัว Web3 เนี่ยคือตัว Favor หรือ Web2 เรามี Twitter ใช่ไหมนะครับ Lens เขามีเลยครับนี่ครับ Lenster ครับชีวิตจริงเรามี YouTube ใช่ไหมนี่ครับมาครับ LensTube ชีวิตจริงเรามี Instagram ใช่ไหมนะครับตัว Lens เขาก็มี Lensta เหมือนกันนะครับเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแบบแทบจะก๊อปกันมาเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่าง ระหว่างแพลตฟอร์มพวก Web2 กับ Web3 นะครับ คือ 3 ข้อนี้ จุดเด่นของตัว Lens Protocol เนี่ยหนึ่งเลย อย่างที่เราเกริ่นมาคือเรื่องของ Web3 ใช่ไหมมันจะมีความ decentralized นะครับผลประโยชน์จากเดิมที่มันกระจุกอยู่ที่ตัวกลางเนี่ยมันจะเริ่มเรียกว่ากระจายมาที่รายย่อยมากขึ้นแหละยกตัวอย่างนะ อย่างตัวแพลตฟอร์มของ Lens เนี่ยใน Ecosystem เขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี Lenster LensTube มี Favor คล้ายๆ Facebook นะครับ มี Lensta คล้ายๆ Instagram นะครับหน้าจอหน้าตาของ Lenster เนี่ยประมาณนี้ นะครับ เหมือน Twitter เลย นะครับ ให้เรามาโพสต์ข้อความอะไรกันในนี้ Account ผมนะ เดี๋ยวใครจะมาติดตามก็ แลกไลค์แลก follow กันได้นะครับ คือขั้นตอนนะครับสิ่งที่แตกต่างเนี่ย ในแพลตฟอร์มของ Lenster เนี่ยคือเราเนี่ยมีฟังก์ชันการกด collect collect มันจะคล้ายๆกับการ เรียกว่าถ้าเราถูกใจโพสต์ไหน ว่าโพสต์นั้นมันดูมี value added เฮ้ยเขาเขียนโพสต์ดีจังเลย มีคุณค่ามากเลยนะครับอยากจะสนับสนุนเขานะครับเราสามารถกด collect เพื่อบริจาคเงินเราเนี่ยให้เขาได้นะครับคล้ายๆกับโมเดล subscription ใน YouTube อะครับที่เราชอบใครเราก็แบบโอนเงินให้ถูกไหมซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะ collect 1 ครั้งเนี่ยจะเป็นมูลค่ากี่บาทนะครับอย่าง โพสต์เนี้ยก็บอก 0.5 W Matic นะครับก็สามารถกด collect สนับสนุนได้ ความแตกต่างนะครับถ้าอยู่ในโลก Web 2 เนี่ย รายได้ที่ได้อย่าง YouTube อะครับรายได้ที่เขาได้มาเขาจะหักไปเลย 30%ถูกไหม โฆษณาหัก 50%ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ย คือถ้าเราโอนให้เขา 0.5 W Matic เนี่ย แทบจะ 100% น่ะโอนให้กับ user อีกคนเลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวกลางอ่ะมันถูกตัดไปนะครับรายย่อยแต่ละคนเนี่ยสามารถได้ในตัวผลประโยชน์ตัวนี้มากขึ้นนะครับหรืออนาคตเนี่ยมันอาจจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าใครจะมากด follow เราเนี่ยแต่ละ follow อาจจะต้องจ่าย5บาท นะครับ follow ละ10บาทใครอยากจะมาตามเรานะถ้าเราเป็นแบบ content creator แบบเจ๋งๆเนี่ย ทำโมเดลแบบ subscription เป็นรายเดือนก็ได้จะมากด follow เราเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเท่านู้นเท่านี้นะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกคือไม่มีการตัดเงินไปให้ตัวกลางเลยอีกข้อหนึ่งในความ decentralized นะสมมุติถ้าเราสร้างเพจของเรามามีผู้ติดตามแบบแสนคนน่ะเราอยากจะเลิกทำแล้วเราขายได้ด้วย นะครับเราสามารถขายเพจเราที่มีผู้ติดตามแสนคนนั้นน่ะเป็น NFT นะครับเพราะทุกๆธุรกรรมที่เกิดขึ้นบนนี้ครับไม่ว่าเราจะกดไลค์ กด mirror หรือคล้ายๆ retweet กดคอมเมนต์อะไรก็ตามแต่ทุกๆธุรกรรมอ่ะ มันจะถูกฝัง อยู่บนบล็อกเชนเป็น NFT นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้พวก Lens Protocol เนี่ยมันจะคล้ายๆกับการเป็น Protocol Layer เลยนะไม่ใช่แพลตฟอร์ม นะครับเราสามารถขายตัว Lens ของเราเนี่ย เข้า OpenSea ได้ง่ายๆเลยนะครับว่า value คนตามเราแสนคนเท่าไหร่อ่ะก็สามารถขายได้เลยนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับคือมีความ decentralized นะครับ ข้อ2นะครับคือ uncensorable ด้วยนะครับไม่สามารถที่จะเซ็นเซอร์เราได้เขาต่อต้านการเซ็นเซอร์ยังไงนะครับผมยกตัวอย่าง นะครับอย่างตัว Lens เนี่ยมันมีหลายๆ DApp มาพัฒนาต่อยอดใช่ไหมถามว่าอ่ะผมเล่น Lenster อยู่ นะครับผมเล่นอยู่ใน Lenster ถามว่ารัฐบาลเนี่ย สามารถมาแบน Lenster ได้ไหมเนี่ยถ้าผมไปพิมพ์แบบการเมืองใช่ไหมรัฐบาลไม่ชอบผมนะครับก็ให้มาแบน Account นายนนท์เนี่ยใน Lenster ทิ้งสามารถแบนได้ไหมถ้า Lenster มันตั้งอยู่ที่ประเทศไทยแล้วโดนเรียกไปปรับทัศนคติเนี่ยเขาแบนผมได้ นะครับแต่สิ่งที่เขาแบนได้เนี่ยเขาแบนที่ front end เขาแบนที่ front end ผมไปแต่ back end น่ะ data ทุกอย่างของผมอ่ะมันถูกบันทึกลงบน NFT บันทึกลงบน blockchain ซึ่งเขาใช้ chain Polygon นะที่กำลังเป็น layer 2 บน Ethereum มีความปลอดภัย decentralized เขาแบนได้แค่ front end นะครับผมก็สามารถ ย้ายตัวเองเนี่ยไปในแพลตฟอร์มใกล้เคียงกันอย่าง Phaver ที่อาจจะมีฐานที่ตั้งอยู่ บาฮามาสนะครับรัฐบาลไทยไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้นะครับมีความ decentralized กว่าผมย้ายไปเนี่ยฐานแฟนคลับฐาน follower ผมแสนคนเนี่ยตามไปด้วยนะ เราไม่ต้องไปเริ่มใหม่จากศูนย์นะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันถูกบันทึกลงบน NFT เรียบร้อยแล้ว นะครับมันทำให้เรื่องของการเซ็นเซอร์เนี่ยทำค่อนข้างที่จะยากมากนะครับหรือข้อ3เนี่ยคือมีความเป็น Open Protocol ด้วยนะครับหมายความว่ามันจะมีแพลตฟอร์มมาพัฒนาต่อยอดบน Lens กี่แพลตฟอร์มก็ได้นะครับลองตัวอย่างเดิมนะครับสมมุติถ้า ตัว Lenster เนี่ยมีความ centralized เหลือเกิน ชอบแบนคนนู้นแบนคนนี้นะครับ มันอาจจะมีคน fork Lenster ไปก็ได้นะ fork Lenster เป็น Lenster 2.0 แล้วก็ทุกคนก็ย้ายง่ายมาก ถูกไหม เรามี Data เราอยู่ใน NFT ก็แค่ กดคลิกเข้าไปในอีกแอปหนึ่งอ่ะ ฐานข้อมูลเราคนติดตามเรา ไปด้วยนะครับ มันทำให้เรื่องของการเซ็นเซอร์ทำได้ยากมากๆในโลกของ Web3 นะครับ อันนี้แหละคือคุณสมบัติ 3 ข้อหลักๆ ของการใช้งาน โลก Web3 Social Media นะครับ มีความ Decentralized ที่เงินเนี่ย มันมาถึงเราได้ง่ายมากกว่านะครับ ใครทำคอนเทนต์ดีๆเนี่ย อีกหน่อยมันก็จะเป็นแบบ right to earn และเราเขียนบทความดีๆ คนมาบริจาคเงินอะไรให้เราเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แถมการแบน การเซ็นเซอร์เนี่ยทำได้ยากนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติหลักๆของ Lens Protocol นะครับ ที่มันเริ่มมาแล้วนะ User เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย อันนี้เอามาจากทาง Delphi นะครับ ก็ Delphi เอามาจาก Dune Analytics อีกทีหนึ่ง เราจะเห็นเทรนด์นะครับ Monthly Active User เนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เทรนด์นี้มาแรง จับตาดูให้ดีนะครับ พอไอ้พวก Web3 Social Media มาปุ๊บเนี่ย ผมว่าพวก Facebook YouTube เนี่ยต้องปรับตัวแล้ว ตัวเองกินเยอะเกินไปอยู่ตรงกลางนะครับ เอาข้อมูลลูกค้าไปขายนู่นนี่นั่น แพลตฟอร์มมาพวกนี้ แล้วถ้าคนย้ายกันไปอยู่เนี่ย แพลตฟอร์มเดิมเนี่ยก็จะลำบากละ มีทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ก็คุณวิทลิกเล่นด้วยนะ ในแพลตฟอร์มนี้นะครับไปติดตามแกกันได้นะครับ
อืม อืม
ผมก็ตามแกอยู่ แกมี follower แบบหลักหลายหมื่นคนแล้ว น่าจะหมื่นกว่าๆนะครับ แกก็เป็นคนแรกๆอ่ะที่เข้าไปเล่นนะครับ แกก็บอก hello Vitalik here นะครับ ก็อยู่ในนั้นนะครับ แต่พาไปดูแพลตฟอร์มเพื่อนๆเขาหน่อย นะครับ มันไม่ได้มีแค่ Lens ตัวเดียวนะครับ ตัวที่2เนี่ยเขาชื่อว่า Farcaster ก็แพลตฟอร์มเนี่ยจริงๆ คล้ายๆกับตัว Lens เลย เรามาดูหน้าตาเขาเนี่ยเหมือน Twitter เด้เลย สิ่งที่ตัว Farcaster เป็นเนี่ยคือเขาเลือกที่จะ trade off คือเขาเนี่ยเลือกที่จะทำตัวเองให้สามารถสเกลได้ดีกว่า Lens นะครับ ตัว Lens เองเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆ transaction เนี่ยต้องมีการบันทึก on chain ลงบนบล็อกเชนตลอดนะครับ อาจจะสเกลได้ระดับหนึ่งอะนะครับ แต่ตัว Farcaster เนี่ยเขาเลือกที่คอนเซปต์อาจจะคล้ายๆ Roll up ที่ F เล่านะ คือรวม transaction เยอะๆทีเดียว เราค่อยไปบันทึก on chain นะครับ ไม่ได้บันทึกทุก transaction นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Farcaster ทำนะครับ ก็สเกลได้ดีกว่า เลือกไปในการฝั่งสเกลมากกว่าฝั่งความปลอดภัย นะครับ เราก็ยังไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ย คนต้องการแบบไหนเนาะถ้าเป็นโลกแบบฝั่งการเงินเนี่ยอาจจะต้องความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งถูกไหมฝั่ง decentralized finance อันนี้เราเลือกความปลอดภัย แต่ฝั่งโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็เราอาจจะไม่ได้ต้องการความปลอดภัยสุดๆขนาดนั้นนะ เราอาจจะต้องการแบบ user experience ที่ตอบโจทย์เรารวดเร็วทันใจก็ได้ นะครับก็เป็นเรียกว่า Social Media Platform War ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะก็มาติดตามกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็น Lens Killer ได้หรือเปล่าทีนี้คุณวิทลิกก็เล่นเหมือนกันนะครับก็แกอยู่แทบจะทุกแพลตฟอร์มที่เป็น OG นะก็ไปติดตามแกกันได้ <laughs> ตัว Farcaster ถัดมาแพลตฟอร์มที่3นะครับดูเต็งเหมือนกันนะครับคือเป็นตัวของ Deso ตัว Deso เนี่ยน่ากาวยังไงนะครับคือความกาวของ Deso เนี่ยคือเขาเป็นคอนเซปต์ที่แตกต่างจาก Lens กับ Farcaster เลย Lens เนี่ยอยู่บน Polygon ถูกไหม Farcaster เนี่ยอยู่บน Ethereum Mainnet แต่ตัว Deso เนี่ยเขาเลือกที่จะทำบล็อกเชนของตัวเองครับทุกคน นะครับเขาเลือกไปขาฝั่งแบบสเกลสุดๆเลยอยากคุมแบบgovernance ทุกอย่างที่อยู่บน chain ตัวเอง customize ได้ทุกอย่างนะครับ ทำบล็อกเชนตัวเองแยกไปเลยก็เรียกว่าก็เคลมว่าเรื่องของ cost data ในการเก็บข้อมูลเนี่ยถูกกว่า chain อื่นๆนะครับเหมาะสำหรับการเป็นโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเคลมมานะแต่เราก็ต้องติดตามดูแหละว่า มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้แค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาแพลตฟอร์มเขานะครับชื่อว่า Diamond ก็คล้ายๆ Twitter เหมือนกัน นะครับอาจจะไปลองเล่นกันดูนะ ก็ตัวนี้คือผู้เล่นเนี่ยคนที่เข้าไปใช้งานหลักแสน user เหมือนกันนะ monthly active user เนี่ยก็เป็นหลักหลายหมื่นเหมือนกันนะครับก็ลองติดตามกันดูแต่ตัวนี้เป็น chain แยกนะไม่ได้มีความ decentralized อยู่บน Ethereum หรือ Polygon นะครับ เรามาดูการล่า airdrop กันบ้าง นะครับตัวที่ผมจะพาล่า airdrop เนี่ยคือตัวของ Lens การที่เราจะได้ Lens Profile เนี่ย เราทำยังไงได้บ้างนะครับผม list มามีอยู่ 3 วิธีในการได้ Lens Profile นะครับวิธีแรกเนี่ยคือการมิ้นตัวของ SBT เดี๋ยวอธิบายคืออะไรนะครับวิธีที่2เนี่ยไปเอาตัว Friends Roll นะครับวิธีที่ 3 คือซื้อจาก OpenSea เลยวิธีแรกก่อน คือเราเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ provenance.creek.social/campaign/favor คือการที่เราต้อง interact ผ่านเว็บนี้แหละนะครับพอเข้าไปในเว็บนี้ตามลิงก์นี้เลยนะเข้าลิงก์นี้ก็จะได้หน้านี้มานะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือ register ครับเรา connect wallet ตรงนี้นะครับ connect ตัว Twitter ของเรา connect ตัว Discord ของเราในหน้านี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้เป็น metadata นะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันคล้ายๆกับเราต้องไปช่วยเขาทำ social engage ไปทำให้ตัว Twitter เขาหรือใน Discord เขาเนี่ยมีengage เยอะๆมีคนเข้าไปใช้งานเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ1เนี่ยอาจจะต้องเข้าไปกดไลค์กด retweet กดคอมเมนต์ใน Twitter ของทาง Phaver นะครับก็ติดตาม Twitter ของเขานะครับไปช่วยกดหัวใจอะไรให้เขาหน่อยนะครับยิ่งกดเยอะเนี่ยแต้มตรงนี้ก็จะยิ่งขึ้นเยอะก็โพสอะไรเนี่ยก็แท็กเขาหน่อยนะครับรวมไปถึงใน Discord นะครับก็เข้า Discord ไปลิงก์นี้ได้เลย นะครับลิงก์ตามข้างบนก็จะเข้า Discord ของทาง Phaver นะครับเข้า Discord ไปแล้วเนี่ยก็ถ้าเรา invite คนเยอะหรือมี activity มี impression ในโพสอะไรเยอะเนี่ย ไปช่วยเขา contribute อะไรใน Discord เนี่ยแต้มตรงนี้ก็จะเพิ่มนะครับถ้าเราเก็บแต้มตรงนี้ ถึงประมาณหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าจะคัดที่แต้มเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้อง engage เยอะๆในโซเชียลเขาทั้ง Twitter ทั้ง Discord เนี่ยแล้วเราสามารถกด refresh ได้ทุกๆสัปดาห์นะครับมันจะขึ้นปุ่มอัปเดตมาเราก็กดอัปเดตได้ทุกสัปดาห์ Data เนี้ยเราก็จะ up to date นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่ง ที่เขาไม่ได้บอกว่าจุดไหนนะครับผมก็ทำมาน่าจะ 2-3 อาทิตย์แล้วอันนี้คือ Data ของผมเองนะครับ 2-3 อาทิตย์ก็ยังไม่ได้นะผมคิดว่าน่าจะประมาณเดือนเศษๆนะครับถ้า Data เราแบบถึงประมาณนึงช่วยเขาแบบ ทวีต retweet ใน Twitter เยอะๆไป active ใน Discord เยอะๆเนี่ย Data เราถึงเนี่ยเราจะสามารถเคลมตรงนี้ได้นะครับเป็นตัว SBT Favor SBT ซึ่งสามารถไปเคลมตัว Lens Profile ได้อีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นวิธีแรกในการได้รับตัว Lens Profile ก็คือมาช่วยเขาโปรโมทแพลตฟอร์มตัว Favor ของเขานั่นแหละผ่าน Twitter กับ Discord วิธีที่2เนี่ยคือเราก็โหลดแอป Favor มาเล่นเลยแอป Favor เนี่ยสามารถ search ได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะ ชื่อแอปก็ตามนี้เลยนะครับ Favor หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกดล็อกอินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้ใส่ invite code อยู่นะครับเราก็สามารถใส่คำว่า early bird ไปได้สามารถตั้ง account ของเราได้นะครับ อ่ะสร้างตัวของ Favor เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับหน้าที่ของเราอ่ะคือเราต้องเก็บ แต้มในแอป Favor ให้ถึง500แต้มจริงๆตัวแอป Favor เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Facebook เลยนะครับที่เราสามารถโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพเอาข่าวมาแปะแล้วก็มี interact อะไรกันได้นะครับคือทุกๆวันนะครับเราจะมีเหรียญให้ stake เนี่ย5เหรียญเห็นซ้ายบนไหมจะมี5เหรียญนะครับถ้าเราถูกใจโพสต์ไหนว่าคนนี้เขาโพสต์มีสาระหรือมีประโยชน์จังเลยนะครับเราสามารถกด stake ให้เขาได้ตรงนี้ นะครับกด stake ปุ๊บเนี่ย แต้มเราก็จะขึ้น1 point นะครับหรือมีใครมา stake ให้เราเนี่ยแต้มก็จะขึ้นอีก1 point นะครับเนี่ยแหละ ใครที่แบบ interact กับแพลตฟอร์มนี้เยอะๆมีเพื่อนเยอะๆกด stake ให้กันเนี่ยแต้มเราก็จะขึ้นไวนะครับหรือเรา invite ใครให้เข้ามาในแพลตฟอร์ม Favor เยอะๆเนี่ยก็จะได้คนละ20 point นะครับเก็บตรงเนี้ยให้ถึง500 point ขึ้นไปนะครับอันนี้ ID ผมเองนะ add มาเล่นกันได้นะครับผมมี1,000กว่าแล้วนะครับก็ถ้าใครเกิน500 point เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำต่อเนี่ยคือคุณเข้าไปที่ กดตรง explore ตรงนี้นะครับตรง iPhone เราเนี่ยกดตรง explore ซ้ายล่างนะครับแล้วก็ search คำว่า Friends Application นะครับกดหน้านี้ Friends Application มันก็จะเข้ามาในแถบของ Friends Application แล้วเราเนี่ยก็ทำการโพสต์บอกทีมงานว่า Hey Favor Teams อยาก apply for Friends Role นะครับอยากได้ Friends Role จังเลยก็อาจจะอธิบายเหตุผลหวานๆให้เขาฟังหน่อยนะครับว่าเราชอบแพลตฟอร์มของเขายังไงนะครับแล้วก็โชว์หลักฐานไปว่าเราแต้มเกิน500นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทีมงานก็จะเข้ามาตรวจว่าเรา interact กับแพลตฟอร์มเขาเยอะจริงๆนะเขาก็จะให้ Friends Role ของเรามานะครับเราก็สามารถไปเคลมตัว Lens Profile ของเราได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ 2 ที่ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่คือเป็นการที่เขาเนี่ยพาเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของเขานะครับ ไป interact ไปมีชีวิตในนั้นเนี่ยโลกโซเชียลมีเดียในนั้นนะครับ ยิ่ง engage เยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้ตัว Lens Profile เยอะนะครับ ถัดมาวิธีที่ 3สำหรับสุลต่านที่ขี้เกียจไปนั่งทำ engage บนโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย ซื้อเลยนะครับ พวก Lens Profile ที่ผมบอกมันอยู่บน OpenSea อยู่แล้วนะครับ พวก NFT Marketplace เนี่ยมีกันให้เพียบนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดซื้อได้เลยนะครับ อย่างตัว Floor ตอนนี้ก็จะประมาณสัก 50 USDC นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัว Floor เนี่ยชื่อมันอาจจะไม่ค่อยสวย นะครับ คือข้อเสียของการที่เราไปเลือกซื้อเนี่ยเราตั้งชื่อไม่ได้ใช่ไหมครับ สมมติถ้าอยากตั้งเป็นนนธนาลบเนี่ยไม่สามารถหาได้นะเพราะไม่มีใครตั้งชื่อนี้ อยากได้ชื่อตัวเองเนี่ยต้องไปทำ2 quest ก่อนหน้านะครับ หรือถ้าใครแบบใจร้อนอยากได้แบบเผื่อเขาจะแจกเหรียญ Lens ในอนาคต อยากรีบแบบเอา Lens Profile เข้าไปในพวก Lenster เข้าไปเล่น Engage อะไรก่อนเนี่ย ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกเหมือนกัน มาซื้อตัว NFT เลยนะครับ แล้วก็ไปเล่น Enjoy ในตัวของ Ecosystem อันนี้ก็เป็น 3 วิธีหลักๆ ในการเข้าสู่ Ecosystem ของ Lens ประมาณนี้ครับทุกคน
Bitkub Academy จุดเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่
cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้